สำหรับงานครบรอบนะคะเก้าทศวรรษแห่งรอยยิ้มเมืองไทยประกันภัยนะคะซึ่งต้องบอกว่าอยู่เคียงข้างอยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนานกว่า เก้าสิบ ปี ก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองขึ้นนะคะณโรงแรมโฟร์ซีซั่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ตอกย้ำความมั่นคงกว่า เก้า ทศวรรษ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ซี อี โอ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน จัดงานฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปี การก่อตั้งบริษัทภายใต้คอนเซปต์ เก้า ทศวรรษแห่งรอยยิ้ม เมืองไทยประกันภัย โดยภายในงานมีบุคคลคนดังแถวหน้าของเมืองไทยจากทุกวงการเดินทางมาร่วมงานจำนวนมาก มาร่วมแสดงความยินดีกับการเดินทางมาอย่างยาวนานกว่า เก้าสิบ ปี ตอกย้ำก้าวแห่งความสำเร็จ และถือโอกาสนี้แสดงความขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องกับทุกการก้าวเดินขององค์กร
บริษัทเมืองไทยประกันภัยเราก็จะก้าวเดินต่อไป โดยที่ยึดมั่นในหลักซื่อสัตย์สุจริตและอย่างที่แป้งพูดเสมอนะคะว่าคนจะตระหนักถึงประกันต่อเมื่อเมื่อเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันของตัวเขาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยแป้งเองก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในฟันเฟืองเล็กๆที่เชื่อว่าบริษัทก็อยู่คู่กับ คนไทยอยู่คู่กับสังคมไทยมาเป็นเวลาช้านานก็ขอขอบคุณบริษัทนี้จะอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีลูกค้า หลายล้านรายขอขอบคุณแล้วก็เหนือสิ่งใดนะคะมาอยู่ได้วันนี้ก็เพราะว่าพนักงานทุกคนในบริษัทด้วยนะคะแป้งว่าทุกส่วนก็เป็นพลังที่ทำให้เราขับเคลื่อนมาได้จนถึงเก้าสิบปี ขอบคุณมากเลยนะคะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เรียกรอยยิ้มจากแขกภายในงานก็คือโชว์สุดพิเศษจากทายาทล่ำซำรุ่นที่ ห้า ที่รวมตัวกันเฉพาะกิจขับกล่อมบทเพลงเก็บตะวันเป็นของขวัญสำหรับงานครบรอบในครั้งนี้ พร้อมด้วยคอนเสิร์ตโชว์พลังเสียงจากเหล่าซุปเปอร์สตาร์คนดัง นัทมีเรีย กันกันนภัทร แก้มวิชญานี และขนมจีนกุลมาศนอกเหนือจากนี้ภายในงานได้มีการจัดนิทรรศการเรื่องราวประวัติศาสตร์การเดินทาง เก้าสิบ ปีผ่านเรื่องราวและการบริหารงานของทายาทตระกูลล่ำซำทั้ง ห้า รุ่นจนถึงปัจจุบัน ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทประกันวินาศภัยของคนไทยที่ยืนหยัดอย่างเข้มแข็งและมีการดำเนินธุรกิจอย่างยาวนานที่สุดในประเทศไทยด้วยเอกลักษณ์ในการบริหารที่ซื่อสัตย์สุจริตจริงใจโปร่งใสยึดหลักธรรมาภิบาลในการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเยียวยาเวลาเกิดภัยและนี่คือเส้นทางของเก้าทศวรรษแห่งรอยยิ้มเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา